สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับครูเล็กในช่องทาง YouTube Art of ครูเล็กกันอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ครูเล็กก็จะมาสอนเรื่องเครื่องมือและอุปกรณ์ในการวาดภาพระบายสีนะคะ ซึ่งบทเรียนบทนี้จะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการวาดภาพระบายสีของวิชาทัศนศิลป์ รหัส สสองหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ เครื่องมือและอุปกรณ์ในการวาดภาพ นับเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะทุกประเภทและทุกแขนงนะคะ เราจึงต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเตรียมเครื่องมือและอุปกรณ์ในการวาดภาพระบายสี ควรรู้จักคุณสมบัติของวัสดุอุปกรณ์ในแต่ละชนิดนะคะ รวมถึงจะต้องรู้จักวิธีการใช้วิธีการเก็บรักษา เพื่อให้สามารถใช้ประโยชน์จากอุปกรณ์ต่างๆได้อย่างถูกต้อง คุ้มค่าและเหมาะสมค่ะ พร้อมที่จะเรียนรู้กันแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ เครื่องมือและอุปกรณ์ในการวาดภาพระบายสีที่ต้องใช้อยู่เสมอ หนึ่ง กระดาษ เป็นวัสดุสำคัญที่ใช้รองรับร่องรอย สิ่งที่เกิดจากการวาดเส้นระบายสีได้แก่ กระดาษบูฟเหมาะสำหรับใช้ฝึกวาดเส้น ด้วยแท่งถ่านชาโคล เกยอง ดินสอ และปากกาลูกลื่น มีเนื้อกระดาษบางไม่คงทน ไม่เหมาะกับการเขียนภาพด้วยวัสดุเปียกนะคะ กระดาษวาดเขียนหรือกระดาษปอนด์ มีลักษณะผิวกระดาษเรียบและหยาบ เนื้อกระดาษสีขาว ความหนาของกระดาษเรียกกันเป็นปอนด์ที่นิยมใช้กันตามโรงเรียน มีความหนา หกสิบ แปดสิบ และ หนึ่งร้อย ปอนด์ กระดาษ หกสิบถึงแปดสิบ ปอนด์ผิวเรียบ เหมาะสำหรับการวาดภาพทั้งดินสอและระบายสี ส่วนกระดาษ ร้อย ปอนด์ขึ้นไป จะเหมาะกับการเขียนภาพเช่นสีน้ำและสีโปสเตอร์ค่ะ วิธีการเก็บรักษา พยายามอย่าให้พับหรือมีรอยยับ เพราะจะทำให้ไม่สามารถเขียนภาพตามที่ต้องการได้ ถ้าเป็นกระดาษชนิดแผ่นไม่ใช่เป็นเล่ม ก็ควรจัดเก็บด้วยการห่อหุ้มให้เรียบร้อยให้เป็นปึกเดียวกัน อย่าเก็บโดยวิธีการม้วนกระดาษ เพราะเมื่อเวลาเราคลี่ออกมาแล้ว กระดาษจะงอเสียรูปทรงและพื้นผิว จะทำให้กระดาษมีรอยยับย่นนะคะ สอง แผ่นรองเขียน เป็นวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับรองรับกระดาษที่ใช้เขียนภาพ ควรมีน้ำหนักเบาผิวเรียบ เช่นแผ่นไม้อัด กระดาษอัด ที่นิยมมากก็คือ ขนาด สี่สิบคูณหกสิบ เซนติเมตร หนาประมาณ สี่ มิลลิเมตรค่ะ การใช้และการเก็บรักษา ก่อนที่จะใช้งานควรตรวจดูว่ามีคราบสกปรกติดอยู่บนแผ่นรองเขียนหรือไม่ ถ้าไม่มีจึงค่อยนำกระดาษมาวางทาบ ในการใช้งานไม่ควรนำดินสอปากกาหรือสีมาขีดเขียนทับลงบนแผ่นรองเขียน และไม่ควรนำไปรองรับใบมีดหรือคัตเตอร์ เพราะจะทำให้เกิดเป็นรอย เวลาที่เขียนภาพจะสะดุด หลังจากการใช้ควรทำความสะอาดให้เรียบร้อย สาม ไม้บรรทัด จัดเป็นเครื่องมือพื้นฐานที่ช่วยในการลากเส้นให้ได้แนวตรง มีทั้งที่เป็นพลาสติกและโลหะ ใช้วัดบอกระยะทั้งที่เป็นเซนติเมตรและนิ้ว นอกจากนี้ก็จะช่วยเป็นเครื่องมือทาบแนวในการตัดกระดาษได้อีกด้วยค่ะ สี่ ยางลบ เป็นตัวช่วยในการแก้ไขในส่วนที่ผิด ช่วยในการตกแต่งภาพ และช่วยทำความสะอาดพื้นของชิ้นงาน ยางลบที่ใช้ควรมีหลายคุณภาพ ควรเลือกใช้ยางลบที่มีเนื้อยางนุ่ม จะทำให้เนื้อและผิวกระดาษไม่เสียหาย การใช้และการเก็บรักษา ก่อนใช้ควรตรวจดูว่ายางลบนั้นสะอาดหรือไม่ เพราะถ้ายางลบไม่สะอาด เวลาลบจะทำให้ภาพสกปรกมากขึ้น เมื่อยางลบสกปรกให้ถูบนกระดาษขาวหรือเศษผ้าให้สะอาดเสียก่อน เพื่อให้คราบสกปรกที่ติดอยู่หลุดออกไปแล้วจึงนำไปลบภาพ วิธีการใช้ยางลบให้ถูเพียงเบาๆไปในทิศทางเดียวกันค่ะ ห้า ดินสอดำ ดินสอดำมีหลายชนิดตามระดับความอ่อนแข็งของไส้ดินสอคือ ไส้แข็ง H ถึง หก เอช เหมาะสำหรับการขีดเขียนแบบ ไส้ปานกลาง เอช บี เหมาะในการร่างภาพ ไส้อ่อน บี ถึง หก บี และ อี อี เหมาะในการแลเงา การใช้และการเก็บรักษา ดินสอแต่ละแท่งเมื่อเลิกใช้งานแล้วก็ควรเหลาใหม่เพื่อเตรียมไว้ให้พร้อมในการใช้งานคราวต่อไป ควรเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยเพื่อไม่ให้ปลายดินสอหัก หรือจะใส่ไว้ในกล่องโดยเอาปลายดินสอขึ้นก็ได้ค่ะ หก ถ่านชาโคล มีลักษณะเป็นแท่งถ่านให้ความนุ่ม น้ำหนักเข้ม ผิวไม่มัน เขียนได้หลายวิธี จะใช้วิธีลูบหรือปาดก็ได้ แต่มักจะลบเลือนได้ง่ายค่ะ เจ็ด ถ่านเกรยอง เป็นแท่งเหลี่ยม มีให้เลือกหลายสี เช่น สีดำ สีแดง และสีขาว มีความเข้มมาก และไม่ลบเลือนง่ายค่ะ แปด ดินสอสีหรือสีไม้ เป็นสีพื้นฐานที่ใช้ฝึกวาดรูป มีลักษณะเป็นสีผงละเอียดผสมกับขี้ผึ้งหรือไขสัตว์ นำมาอัดให้เป็นแท่งอยู่ในลักษณะของดินสอ เพื่อให้เหมาะกับการใช้งาน ปัจจุบันมีการพัฒนาให้สามารถละลายน้ำหรือน้ำมันได้ โดยเมื่อใช้ดินสอสีระบาย แล้วนำพู่กันจุ่มน้ำมาระบายต่อ ทำให้มีลักษณะคล้ายกับภาพสีน้ำ บางชนิดสามารถละลายได้ในน้ำมัน ซึ่งทำให้กันน้ำได้ค่ะ เก้า สีชอล์ก เป็นสีแท่งกลมและเหลี่ยม มีปลอกกระดาษหุ้ม บอกชื่อสี มีคุณสมบัติลักษณะทึบแสง สีชอล์กแบ่งตามลักษณะของเนื้อสีเป็นสองชนิดได้แก่ สีชอล์กแบบนุ่มและสีชอล์กแบบน้ำมัน สิบ สีเทียน สีเทียนหรือสีเทียนน้ำมัน เป็นสีฝุ่นผงละเอียด ผสมกับไขมันสัตว์หรือขี้ผึ้ง แล้วนำมาอัดเป็นแท่ง มีลักษณะทึบแสง สามารถเขียนทับกันได้ค่ะ สิบเอ็ด พู่กัน มีทั้งชนิดกลมและชนิดแบน ให้เลือกหลายชนิด พู่กันชนิดกลม มีขนอ่อนกว่าชนิดแบน สามารถระบายกับสีน้ำ สีโปสเตอร์ หรือสีฝุ่น พู่กันมีหลายขนาด อย่างน้อยควรมีพู่กันสามเบอร์นะคะ เช่น เบอร์สาม เบอร์แปด เบอร์สิบสอง ไว้สำหรับระบายสีในพื้นที่ต่างๆค่ะ สิบสอง จานสี เป็นภาชนะใส่สีและผสมสี มีทั้งเป็นแบบถาดวงกลม แบบเหลี่ยม และแบบกล่อง ภายในเป็นช่องสำหรับใส่สีและผสมสี ควรเลือกใช้จานสีที่มีสีขาวทึบแสง เพราะจะทำให้เห็นสีชัดเจนนะคะ สิบสาม สีน้ำ เป็นสีวัตถุธาตุที่มีลักษณะโปร่งแสง มีให้เลือกใช้สองชนิดได้แก่ หนึ่ง ชนิดบรรจุหลอด มีเนื้อสีเหลวนิยมทำเป็นหลอด บรรจุใส่กล่องจัดไว้เป็นชุดหลายสี สอง ชนิดบรรจุตลับอยู่ในกล่อง มีเนื้อสีแห้ง บรรจุตลับไว้หลายสีอยู่ในกล่องค่ะ สีน้ำ มีคุณสมบัติโปร่งแสง มีวิธีการระบายดังนี้นะคะ นำสีที่ต้องการระบายมาผสมน้ำก่อนที่จะลงสีที่ภาพ อาจจะลงน้ำก่อนแล้วระบายสีตาม ระบายสีลงไปโดยไม่ต้องลงน้ำอีกก็ได้ค่ะ สิบสี่ สีโปสเตอร์ เป็นสีที่มีเนื้อค่อนข้างหยาบและเหลว มีลักษณะทึบแสง นิยมบรรจุใส่ขวด ภายในมีน้ำหล่อเลี้ยง เพื่อป้องกันสีแห้ง สามารถระบายทับซ้อนกันได้หลายครั้งนะคะ สิบห้า สีน้ำมัน เป็นสีที่ได้รับความนิยมมากทั้งผู้ดูและช่างเขียน เพราะเขียนง่าย ทนทาน ทิ้งไว้นานก็กลับมาเขียนทับอีกก็ได้ ภาพสำเร็จจะดูสมจริง และมีความเป็นเนื้อมากกว่าสีชนิดอื่น ราคาขายก็ดี ภาพที่มีราคาแพงๆ เช่นภาพของวินเซนต์แวนโก๊ะก็มักนิยมเขียนด้วยสีน้ำมัน แม้ว่าจะมีคุณสมบัติทึบแสง แต่ก็สามารถเขียนให้ใสได้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเทคนิคและวิธีการเขียนของแต่ละบุคคล เวลาเขียนต้องใช้ผสมกับน้ำมันลินสีด เขียนบนผ้าใบที่เราเรียกว่าแคนวาสค่ะ และ สิบหก สีอะคริลิก เป็นสีที่มีส่วนผสมของสารพลาสติกโพลิเมอร์ สามารถเขียนแบบสีน้ำมันและสีน้ำก็ได้ สีนี้เป็นผลพลอยได้มาจากการกลั่นน้ำมันปิโตรเลียม จึงมีราคาแพงพอสมควร แต่มีคุณภาพดี สีสวย และสดใสค่ะ สำหรับบทเรียนเรื่องเครื่องมือและอุปกรณ์ในการวาดภาพ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ